สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพิ่มเติมกับกิจกรรมสั่งการใต้หล้านะ ว่า ผม ไม่ทันได้ดูกล่องของเศษตัว แม่ทัพสีทองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้กันหรือยังแต่ว่าผมเพิ่งรู้นะว่า มันมีตัวที่ 4 เศษของตัวที่ 4 เข้ามาได้ก็คือจัวกัดเหลียงนะ แล้วก็ โจจู นะครับก็คือตัวที่ 4 ของแต่ละก๊กนะครับ เข้ามาด้วยนะ ลุนเซกนะก็ประมาณนี้นะก็เอามาเพิ่มเติมให้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเผื่อว่าจะสะสมเก็บไว้นะก็ตอนนี้ผมก็เผื่อว่าใครจะเพิ่มตัวแม่ทัพทองตัวที่ 4 นะครับ อาจจะยังขาดอยู่หรือว่าอาจจะยังอัพดาวนะฮะก็สามารถมาแลกได้ครับกับกิจกรรมสั่งการใต้หล้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพิ่มเติมแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ